คาถานั่งสี่แล้วมันมีเฮาจับนี่ เอ็กซเรย์ก็ได้ มันใช้เอ็กซเรย์หลายเทื่อเลย
อีกเคสนอนไส
นอนนี่
นี่ใกล้
นี่จะบ่มี
พ่อเพชร ตาสุเทีย
พ่อเพชรนอนหั่น ว่าพวกผู้ฟังเขาก็ว่าหลวงพ่อเทียนสอนกรรมฐานเนี่ย อ๋อ ก็หลวงพ่อเทียนสอนกรรมฐานอยู่บ้านโนน อันนี้บ่ได้บ้านโนนมันติดถนนสิเป็นข้าง เพราะฉะนั้นหลวงพ่อมหาเพิ่นว่าสิมาบวชธรรมยุตเด้ บวชนำหลวงพ่อคำดี มาอยู่โดนเป็น 3 เดือน 4 เดือน ก็บ่บวชให้จักเทื่อ ฮอดวันอุโบสถได้หาแล่นออกไปทุ่งไฮ่ทุ่งนา พักอยู่นำทุ่งนา เขาบ่อยู่ในวัดเด้ ธรรมยุต ให้ห่างเขาไปไกล พอหาก็มาพ้อหลวงพ่อเทียนยามมาบิณฑบาตก็คุยกัน เลยมาอยู่ปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อเทียนเลย มาสิ พ่อหาทอง พ่อหาทองก็เป็นคนแรกที่มาอยู่นำหลวงพ่อเทียน หลวงพ่อเป็นคนที่สอง
ครับ หนึ่งสองได้เลยเนี่ย
ครับ พอตั้งอันพระพุทธญาณใหม่นี่ พระหนุ่มพระน้อยก็ทำงานหนักมาลุกคุกคุณ ขุดสร้างเลิกๆ หลวงพ่อไป พ่อเทียนก็ไปหนีอยู่ป่าโมกข์ เอ๊ะ พอหลวงพ่อซื่น ซื่อหลวงพ่ออยู่ เพราะมันหัวตรงคำให้เนี่ย หลวงพ่อซื่น หลวงพ่อซุ่มเนาะ
คุ้ม
หลวงพ่อซุ่มตายแล้ว หลวงพ่อหา โอ้ย แล้วหลวงพ่อเทียนก็ไปอยู่กับหลวงพ่อหา หลวงพ่อขึ้นภูเขาตั้งปี 2510 มาสิ อยู่ป่าสุกโตนี่หลวงพ่ออยู่ 12 ปี 12 ปีนี่ ช้างตาย 13 ตัว เอ้า มันเป็นไงตาย ช้างมันอยู่เทิงหลังภูเลยว่านี่ แต่ว่าหมาของเฒ่าพ่อใหญ่ดามาไปกับหลวงพ่อ ภูหลังมันสูงกว่าที่อยู่ของหลวงพ่อ หลวงพ่อให้ทางย่างรอบนี่ ให้รถลากน้ำไปได้ แต่พวกโยมก็บอกว่า อย่าให้หมาไปนำ มันมักไปหาหลวงพ่อ มันไปกินเศษกินหยังหลวงพ่อ หลวงพ่อย่างไป มันไปนำบัด ไปสิ ช้างไล่หมา มันสิแล่นมาเกี่ยวมาวนคน หลวงพ่อ มันสิเหยียบคนคักๆ นี่ มันเห็นแล้ว หลายเทื่อแล้ว มันแล่นลงทางห้วยน้ำเค็ม ทางไฮ่เขาบ่เข็มพุ่นว่าสิ ช้างซุ่ม ลงมาหาหลวงพ่อจักเทื่อ นี่แหละเป็นหลวงพ่อมหาก็ หลวงพ่อไปอยู่เทิงภู 12 ปีนี่ บ่แม่นสร้างสัพพะสุโตด้วย ย้อนเข้าไปอีก ภูสวนอนุรักษ์ธรรมชาติของหลวงพ่อนี่ มันใกล้ๆ ภูชี มันย้อนเข้าไปหาภูชี ฮ่อมนั่นมาลงไปนั่น เป็นสุสานช้างนี่บัดนี้ ว่าจั่งซี้ สุสานช้าง ไปเอาไอ้กระดูกช้างมาเฮ็ดซี้สัพพทน ไปเอากระดูกช้างมาเฮ็ดกรอบแว่นตา พูดแล้วว่าจั่งซี้ หลวงพ่อสอนการฝีมือให้คนหนุ่มหลายด้วย ไม้ยูงงามๆ นี่สอนเฮ็ดซ้อนซ่อม ซ่อมซ้อน ซ้อนซ่อมบางๆ พู้นแหละ บ่แม่นเฮ็ดนึกๆ หนาๆ ให้สดสบายๆ หลวงพ่อไปเอาไม้ยูงมาเฮ็ดไวโอลินทีหนึ่ง ให้หมอลำผู้ใดน้อ เฮ็ดบางปานไวโอลินที่ทำจากโรงงานพู้นเลย ทำไวโอลินให้เขาเจ้า โอ้ ไปอยู่หั่น หลวงพ่อว่า จนกระทั่งไปสร้างวัดที่สามนี่เขาเอิ้นผาหำหด พากันไปตั้งชื่อใหม่ ชื่อแบบใดมันจั่งสิบ่หยาบคายหยาบโลน คันเอ่ยถึงอวัยวะ หลวงพ่อจันทาว่า บ่เปลี่ยนดอก มันเขาเอิ้นมาจั่งซั้นแล้ว ผาหำหดก็ดีแล้ว มันสิได้อธิบายเรื่องผาหำหด หำคนเพียงหด เพราะว่ามาบนั้นหล่นลง งัวตกตายทุกที่ ขาหัก ดูกคมหักทุกเที่ยว แล้วก็ในเทื่อมนั้น เผิ้งใหญ่นี่เป็นซ้อนๆ กันอยู่ เขาสิเอาเผิ้งเขาผูกโซ่ทั้งเทิงพี ไปพุ้นเขาโยนเอาเผิ้ง คือว่าคันเฮาสิไปเบิ่งผานั้น ทางนี้หัวภูชีสูงจากผานี่ กอดต้นไม้เบิ่งแล้วมันหวิว เสียว เสียว ว่าสิ อาการนี้ จั่งคนจะค่อยหำหด พระเขาเอิ้นผาหำหดนั่น เห็ดเกิดดี ว่าเห็ดละโงก เห็ด